คะแนนของมันเด้อพี่น้อง้
โอ
อืม
โอ้
โอ้
สำเร็จเลย
เก่งเก่ง
อ่ะบัดนี้ทางน้องใบเตยเพิ่นสิมาแจ้งข่าวดีพี่น้องเอ้ย
ใบเตย เฟซนั้นเป็นหยังบ่รู้
โอ้
เออ บ่เป็นหยังดอก แม่บ่ได้ร้ายปานนั้น เพียงแต่ว่าแม่บ่อยากให้ลูกเว้าอีก โอเค แม่ยกโทษให้
อืม
ยัง หาก็สมัครเฟซแล้ว กำลังสิไปซักผ้ายาย
อืม
แม่ก็ขอโทษอีหล่านำเด้อ แม่ใจร้อน
อืม
บอกเอื้อยเอื้อยเพิ่นแหน่เด้อ แม่ขอโทษ แม่ใจ
เอาพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมากะฟ้าหลังฝนมื้อนี้พี่น้องเนาะคือเก่าคือเดิมเนาะฝนตกตอนเช้าพี่น้องเอ้ยเอาก่อนอื่นกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาเปิดภาพมามื้อนี้กะคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาหาทางน้องใบเตยเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าพอดีทางน้องเพิ่นส่งข้อความมาบอกเนาะว่ามา อ่าแจ้งข่าวดีอยู่ซั่นแต่เราบ่พาเสดยเด้อมุกเด้อว่าซั่นเนาะอ่าเดี๋ยวจะมาก่อนเดี๋ยวเราจั่งสิบอกว่าซั่นก็บ่ฮู้ว่าข่าวดีพี่ซังพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามื้อนี้ทางน้องใบเตยมีข่าวดีหยังมาเซอร์ไพรส์ทางสาวมุกดาเนาะพี่น้องเนาะโดยไปเดี๋ยวก่อนอื่นเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อโดยอ่าพี่น้องเนาะขึ้นมาเบิ่งก่อนเนาะ
อยู่เฮือนอยู่ซานบ่เนาะ
เห็นประตูเปิด
จังปาง
เด้อ้ายสบายดีเฮ็ดหยังอันนี้อ้าหุงได้ข้าวนะ
สบายดี เอฟซี
สบายดี
ละ
หุงได้ข้าวนะ
หุงแล้ว
ใช้เบิ่งดู
ไปพี่น้องมาหาทางน้องเพิ่นรอบที่
แม่นหุงแต่เมื่อคืนนี่บ่อีหล่ะ
เช้านี้
หุงเช้านี้
ขออนุญาตเด้อพี่น้องมารอบที่สองขอช่องเพื่อนเบิ่งหยังแล้วก่อน
หุงข้าวหุงน้ำ
ป๊าดเถอะเต็มหม้ออะยะ
ยังบ่ได้กินบ่ ยังบ่ได้กินซ้ำ
สบายดีน้องใบเตย
กินแล้วมากินแต่หกโมง
สบายดีล่ะ
โอ้กล้องกับพี่น้องเลย
สบายดี
โดย
มากันหลายๆคนเนี่ยพี่น้องเลยมันเนาะอ้ามาบุกมานอนแล้วบ่นี่
ป้าบ่นอนผู้สาวบ่นี่นะ
เลย แม่น
ไปออกนอก
อืม
หา
พุ่นแหละเนาะมันมืดมันนั่น
ยังบ่ทันได้กินเนาะมื้อนี้
เลยสบายดี
เบิ่งปลากระป๋องนี่คือสิกินแล้วเบิ่งนี่เนาะไปแล้วป๋องหนึง
อันนั้นหมูเขาอยากอยากได้นะหมูฮามาริแล้วเขาอยากได้แล้วให้เขากล่องนึง
โอ้แบ่งหมู่
โอ้ปลากระป๋องนี่
เรือนซานเพิ่น
เออ
ถ้าได้กินข้าวบ่มื้อนี้
บันแบ่งปันกัน
ยัง
กินแล้ว
กินแล้วอ๋อ
อะยังกินมื้อนี้จะกินข้าวกันหยัง
ถามวันนี้แหละ
จามวานนี่โอ้เหม็นมันบูดแล้วบ่อีหล่ะ
เขาไป
ยังอยู่บ่
ปากตูน
ห่วยอย่าพอดนะเฮ้ยกัน้บ่อยากอันนั้นนี่บ่มีดนตรีห่วย
โอ เออไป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 ออกมานอกพี่เนาะ
เขาว่านอก
โอ้พี่น้องเอ้ย
คืออารมณ์ดี
บาทนี่
เป็นหยังบาดนี่
ได้ถูกอีกแล้วบัดนี้เฮา
เป็นหยังล็อกแล้วผันลืมกระแจอยู่ในโอ้ยบ้านเมืองกูเอ้ย
มันอัด
โอ
เออม้างนะบาดนี้
้
ปลาไว้อยู่นอก
เฮ็ดได้ได้ม้างบาดนี้
ยังเข้าไปก็นี่ออกมาบัดล็อก
มีวิธีอยู่
เฮ็ดได้ได้วิธีบาดนี้
วิธีไปได้
ทุบบ่
เอ้ย
เบิดส่ำนี้แล้วพี่น้องเนาะออกมาปลดล็อกเจ้าของกระแจอยู่ใน
จิตบ่สงบแล้ว
โทรศัพท์ปัดอยู่ในเอ้าเซ็นโลดเฮาบัดนี้
อืม โอ้
สิได้เฮ็ดได้บ่
เวลา
ยเนาะ
จิตบ่สงบแล้วน้องใบเตย โอ้ย
เป็นจังได๋มื้อนี้คือจังว่ายิ้มนัวหัวม่วนแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะคือ
อืม
อัน
จังว่าไคแน่กว่าเมื่อวานนี้
บ่มี
ได้
ดาเริงเนี่ยเนาะ
เพลงกะติ
ข่าวดีมาแล้วเลยอันนั้นอุ่นใจแน่
บ่มีเพลงก็คือว่าเห็นเต้นติ
ข่าวดีมา
แต่ว่าโทรศัพท์อยู่ใน
ข่าวดียังอีกบาดนี่ฮะ
ว่าโทรศัพท์อยู่ใน
สั่งทุบ <laughs> ทุบเดี๋ยวนี้ แจ้งข่าวดีมาว่าโทรศัพท์อยู่ในพี่น้องเอ้ย
โทรศัพท์ก็อยู่ในกุญแจก็อยู่ใน
แสดงว่า ข่าวดีอยู่นำโทรศัพท์บ่
เขาคือว่าอันนั้นเอาออกมาแล้วสิดอกพัดอยู่นำ
ข่าวดีอยู่นำโทรศัพท์นะฮะนี่หยังเด้บาดนี่เนาะ
โอ้ ทุบบัดนี้หามาบัดนี้
เฮ็ดได้บัดนี้ติ
<laughs> เอาสิมาเฮือนน้องใบเตยบัดนี้เด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะสิบ่ได้เห็นก็ได้เห็นบัดนี้แหล้วบัดนี้
ห้างเท่าใดมันยังว่างติ
จิตบ่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วบาดนี้
อ้าวสาวนวลเราก็แบบว่าข่าวดีมาเด้
น้องใบเตย
อืม
ก็ดีใจ
อืม
สั่นบ่
ได้อ้ายโทรหาอ้ายกะโอ้ยบ่รับจักมันเป็นหยัง
อ้าว
อืม
ข่าวร้ายหรือข่าวดีตัวนี้
จักตัวใดดีจักตัวใดร้าย
เนาะ
แม่รับแอดแต่อ้ายบ่บ่ตอบ
อื
อ๋อยังว่าเรายากเวียกอยู่ไป
อ่า
ม
จักบ่
บ่กลางคืนเราโทรกลางคืน
โอ
โอ้ยอย่าเพิ่นเมื่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบางเทื่อเนาะเพิ่นอันนั้นก็มี
้โทรกลางคืน อืม ยากเวียกเนาะ
นี่ไสบัดนี้อยากรู้ได้ได้ข่าวดีเฮ็ดได้ได้บัดนี้
เมื่อคืนนี้หนึ่งโมงสองโมงกำลังสินอนแชตมาติ๊งติ๊งโอ้ยไผอีกเฮาว่ะ
อืมเจ้าเป็นไผ
อันนั้นอ้ายนิว
อืม
อันมาอันนี้ซื่อๆมาถามซื่อๆยังได้บ่ได้มากวนแล้วบ่วะ
อืม
แต่หากเราบ่ได้ตอบดอกเราอยากนอนแรงคืนนี้
อืม อา
อืม
<laughs> หนึ่งโมงสองโมงแล้วหมู่ไปชวนกินเค้กเมื่อคืนวันเกิดหมู่
อ๋อ
อืม
สองโมง
ไปกลับมาจักโมง
หนึ่งโมงนอนสองโมงเขาให้เล่นอยู่เรือนก่อนเด้
ก็กลับมาบ่ายโมง
ไปเลิกได้เด้อบัดนี้เด้อบ่อยากให้ไปเลิกได้เด้อ
อยากใน
อย่า
สูงสุดก็
ใจเราอยากมาเก้า
เฮาก็
สิบเอ็ดโมงแล้วก็พอ
โมงพู้นแหล้วเก้า
อย่า
สูงสุดน่ะ
โมงสิบโมงเราในใจผัดเขาบ่ให้มาเด้
นั่นเนาะเฮาเป็นแม่ยิงแน่เนาะ
เออ
เฮาเป็นแม่ยิงแน่ก็บ่ให้กลับเลิก
เฮาสิมาผัดเขาก็จ้องเราไว้อยู่
อืม
จับแขนจับขาเราไว้อยู่
อืม
อ้าว
ก็แต่ย่านเนาะ
<laughs>
โอ้เจ็บแขนเจ็บขา
เมื่อยเด้
เขาบ่ให้มา
เออหมู่
จับแขนจับขาคือสิฉีกคนละข้างเนาะ
หมู่ให้สร้างสรรค์นำกันเด้แล้วว่า
เมื่อคืนนี้เราผัดบ่อยากอยู่เดึกเพราะว่าอันลูกเรามาแล้วเราบ่อยากอยู่ย้านมันซอดเด้
ดึงเสื้อดึงแพรก็คืออยู่หมู่กันเนาะว่าเราจับแข้งจับขา
มาอีกแล้วคือเป็นเรื่อยแท้
เมื่อยค่ะเมื่อยนำอันนี้แหละเราบ่เมื่อยมันดอก
จะเป็นกี่นี่หะจักจักมื้อจะเป็นกี่นี่
มื้อ
หาก็เป็นคืนนี้
บ่จะเป็นก่อนหน้านี้น่ะ
บ่ตัวที่ผ่านมานั่นล่ะ
เป็นจักมื้อกี่นี่
นางนี่บ่ปกติแล้วนางใบเตยนี่
อืมบ่มื้อนั้นมื้อเอื้อยมาเยี่ยมเจ้าครั้งแรกก็คือว่าเจ้าว่าหาก็เป็นวิทย์บ่
หากะวิดตอนมา
นั่นน่ะ
ได้สองสามมื้อนะสาวไรหลังจาก
หา
เนาะ
หันมาแม่น
เป็นชุดตอนที่นั่นตอนที่สองหั้นหากะเป็นสามมื้อมื้อนี้หากะเป็นหากะเป็นคืนนี้
อืม
เดือนหนึ่งสามเทื่อพี่น้องเอ้ย
เคยเป็นอยู่บ่แบบนี้นะ
บ่เคย
อ่
เอา
หา
า
แหละ
กะสิเป็นเดือนนี้แหละ
หาก็เป็นเดือนนี้
มันมันผิดปกติใดเนาะ
อืม
เพราะว่าปกตินี่คนอ่าคนเรานี่มันสิเป็นแค่เดือนละเทื่อ
อืม เดือนละเทื่อหากเป็นเทื่อหนึ่งจักมื้อล่ะ
หา
ห้ามื้อบ่โอ
อืม้
แฮงบ่ตอนนี้รอบสองรอบสองหรือรอบสามบ่
รอบสามอันนี้
เออ
รอบ
รอบที่สาม
รอบสาม
สาม
บ่แรง
อืม
บ่แฮง
บ่แรงเอาแหละ
อืม
ผิดปกติแล้วสมอง
เนาะ
ร่างกายน้อง
เจ้าเจ้าบ่ได้อันไปเฮ็ดแนวบ่ดีซั่นสิบ่ล่ะเออเขาถามตรงเลย
บ่ได้ไป ค่าเราอันนั้นนี่หั้นเราบ่ได้ไปจักเทื่อ
เห็นว่า
อืม
อืมเจ้าผิดปกติแล้วเนาะปกติเฮา
ร่างกายน้องบ่ปกติเลย
อืมเฮาสิเป็นมินส่วนหลายเดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งนี่ว่าเดือนหนึ่งสามเทื่อ
แต่เก่านี่หั้นสมมุติว่ามาเดือนหกเดือนห้ามาคืออันนี้มันมาอยู่คุมื้อ
อืม
อืม
คนก็ยังบ่ได้ลูกได้ผัว
เนาะ
ลูกก็บ่ได้จักคน
<laughs> ผัวก็ยังบ่มีติ
ภายในมันเริ่มบ่ดีแล้วเดะ
บ่ได้สะนวน
<laughs> ฮะ
มันดีโพดแล้วนี่มันเป็นตลอด
อ้าว บ่
ถือว่าดีโพดแล้วเนาะมันเป็นตลอดติบ่
เออ เออ
ไม่ดีหลายก็ผิดปกติแล้วเนาะใบเตยเนาะ
เออ
เอาคันมีเงินก็พออยากพาเลาไปหาหมอพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ
อยากรู้ว่าเป็นหยังเนาะ
ไป อ่าไปตรวจเบิ่งก่อนเนาะร่างกาย
แม่น
อืมเฮ็ดได้บาดนี้
เพราะขนาดเราเคยเป็นนี่มันก็แบบว่าเดือนหนึ่งสองเทื่ออิหยังซี้มันก็ธรรมดาเนาะมันก็บ่แปลกปานใด
บ่แต่ว่าเราได้ลูกได้เต้าแล้วเออเรามันก็มาบ่ปกติ
หั้นเป็นตอนที่หนึ่งหั้นแรงตอนที่หนึ่งตอนที่สองบ่ปานใดโอเคอยู่ตอนที่สองตอนที่สามนี่มันบ่อันนั้น
อืม แล้วเบิ่งห่างกันบ่พอฮอดสิบมื้อซ้ำเอ้ยมามื้อนั้นก็ว่าเป็นมื้อนั้นว่ะ
อืม
บ่พอฮอดสิบมื้อซ้ำ
บ่ฮอดประมาณสองสามมื้อนี่แหละ
บ่ฮอดสามมื้อสี่มื้อนะ
เราน่ะกำลังสินอนเพิ่นว่าอ้าวมันคือว่าอิหยังคือเต็มขาอยู่เพิ่นมาเบิ่งป๊า
บ่โต
ว่าข่อยอัน
เต็มเลย
ขี่ลาดบ่นอนบ่ว่าติ
โอ้ยเนาะว่าดอก
<laughs>
แต่ก็แปลกได้ลาวนี่ไปหาหมอหาหมอนี่บ่อยากเห็นหยังเลย
อืม อืมไปหา
อืม
ตรวจหา
หมอ
มาฮอดใกล้ใกล้สิขึ้น
หยังก็แม่นบ่
ต้องไปตรวจเบิดอันทุกโรคเลยบ่อันโรงหมอ
คันไดแล้ว
ภายในบ่
ลาวเวียดอันว่าครบวงจรเลยนะ
โอ้อันนั้นเสียหลายเด้สมกเอ้ย
อืม
เออหลายหั้นแหละอำหลายมันก็ชัวร์เด้
รับ สองสามล้านพู้นเลย
แบบมันชัดเจนเนาะ
บ่ อันว่าเฉพาะค่ากวดน่ะล้าน
ล้านปลาย
ล้านหนึ่ง
แล้วว่ากวดซื่อๆ
ล้านเอ็ด
อืม
บ่
แม่นล้านเอ็ดเพราะมัน
เฉพาะโรคหนึ่งบ่
บ่มันกวดเบิดท
พอเราตรวจแต่ว่าเราบ่ได้เอาหืดเอายา
ุกอย่างมาเลย
อ
เด้เราอยากรู้
เออื
ม
ว่าเราเป็นโรคหยังกันแท้จั่งซี้นะ
แม่น
ได้บ่ล้านห้า
มารวมทั้งเอายาก็เกือบสองล้านพุ่นแหล้วเนาะ
ล้านเอ็ด
อืม
คันว่าเรามียานำก็คือว่าแหละหลักสอง
อืม
อืม
สองล้านปลาย
แต่นี่คือเราบ่นั่นก็เราตรวจเบิ่งอันนี้ซื่อ
มีบ่เงินสองล้านปลายบัดนี้ไปกวดเบิ่งร่างกาย <laughs> ฮะอ้าวอยากรู้ว่าตัวเองเป็นหยังเนาะผิดปกติได้สามเทื่อเป็นมินเดือนหนึ่งสามเทื่อบ่เคยเห็นได้ข่อย
ผู้สาวสดๆเนาะผู้สาวอ๊อกๆ
เออ
อืม
ทั้งๆที่ตัวเองก็ยังเป็นผู้สาวว่าเด็กน้อยอีกบัดนี้
เจ้าบ่ได้ตกใจบ่ซั้นล่ะ
อืมบ่ได้ตกใจบ่
ตกใจละเดือนนี้เพราะว่ามันคือมาดุวะ
ไปหาก็เป็นเนาะ
ผิดแม่นบ่
ผิดปกติเพราะว่าแต่เก่ามื้อที่ห้าแล้วแม่นเซาโลดสมมุติว่ามาเดือนหกเดือนห้ามาต่อ
อืม
ทางน้องเองก็รู้สึกแบบตัวเองก็ผิดปกติอยู่นะ
อืม
แบบว่าเราเป็นนี่บ่ได้เมื่อยบ่
อืม
เมื่อยแต่กลางคืน
อ้าวเมื่อยกลางคืนสิ
กลางคืนนี่คันไปหลิ้นหั้นบางเทื่อก็บ่ได้ไปซ้ำเมื่อคืนนี้ผัดหมู่ชวนไปกินวันเกิดก็เลยไปนำเขา
อืม อืมปกติกลางคืนนี่ยังบ่เมื่อยเรานอนพักผ่อนเนาะ <laughs> อืม
กลางวันน่ะพออยู่ได้
เอาอีกแล้วเส้นขึ้นอีกแล้ว
เมื่อยบ่กินข้าวนะ
คัน
เส้นขึ้นแล้วหานวดนะ
เบิ่ง
คัน
คันบ่สิบ่เซ็นขึ้น
อืม
ว่าสิไปเรียนหมอนวดแหล้วเนาะ
อืมเฮ็ดได้ได้บัดนี้ประตูเฮือนเฮาบัดสิว่าโทรหาถ้าเฮาว่ามีข่าวดีเว้าให้ฟังบัดมา
อ่า
อืม
อยากรู้แล้วแหละบัดนี้
บัดว่าปิดประตูไว้
เนาะไปทางอื่นน่ะได้บาดนี้
โอ้
เอ้าคือว่าอั่นหอยสิแค้นตัวเองแล้วซะดอกอันนั้นจักแล้ว
มันบ่แม่นทางดีเด้อทางร้ายตัวสิดอก
เออ มาปิดประตูว่าอัน
ว่าแต่ข่าวดีบ่
เออสิเอาข่าวดีให้ฟัง
แต่เขาก็ทุบนะฮะทุบแล้วก็ออก
เอ้า
อ่ะทุบเลยเฮ็ดได้บัดนี้มาแล้วแม่
เฮ็ดได้ได้สิ
เอาฟังข่าวดีนี่นะคลิปป้าลุงเพิ่นก็ลุ้นอยู่นี่
เอามือบ่เอามือบ่ทุบนะลองเบิ่งซะถ้ามือ
อืม
อยากฮู้
เพิ่นก็
ทุบได้
ข่าวดีเลยติ
เพิ่นก็ลุ้นแน่เนาะว่าข่าวดีหยังเนาะ
เฮ็ดได้ วิธี แค่ดอกหมากกระแจนบ่ใหญ่เนาะ
เอาจัดไปล่ะเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ด
เออบอกว่าซื้อลูกกระแจคือไอ้ว่านั้นเวลาอันออกมาแล้วนั่นน่ะล็อกลูกมันน่ะเราจะได้รู้
มันเบิดตอนนั้นค่ะ
เพราะว่าอันนี้
มัน
เพราะว่า
มันนั่นเนาะ
จังบ่ลืม
ลูกมันคาเลยเนาะ
อืม
แต่ว่าเราเปิดค่าเลยเนี่ย
อันนี้ผัดบีบแก๊บเอ้ยเว้าแล้วนะซื้อเลขคือบ่ถูกบัดนี้นะว่าจังหน่อยก็
ลืมอีกติ
ไปอันน่ะขังลูกกระแจเจ้าไว้ข้างในได้นี่ว่ะมันแม่นอีหลีหั้นน่ะ
ไขออกมาได้ดีตัวเองเอาสิเอาสิชบข้องไว้มาให้ประตูไปบัดแต่บ่ล็อกบ่
เออ อืมแก๊บโลดโอ้
โอ ย
ย
อ้าว
เอาๆๆลองแกล้งดูอีหล่าเฮ็ดได้น่ะหาวิธีเจ้าเฮ็ดได้
ลองอยู่
เอาจัดไป
บัดนี้
จัดไปหาไม้มาบัดนี้
ไป
อึ๊บ
อ๋อใช้เบิ่งดูมีหยังบัดนี้
การนี้จี
ขึ้นมาถูกไปไหม
ก้อนที่บ้านเมืองเลย
สองเทื่อนี่แล้วเฮ็ดแบบนี้ฮะ
อืม
เอาก่อนเอาป๊าด
เออจะสิทุบได้หรือบ่
เอามาเลย
เอามาขี้หินเลยมาทุบเนาะเด็ด
พี่ปิดมาพี่
อึ๊บ
ตับมือเจ้าของซะเด้อ
ทำมือตัวเองเด้อ
ได้อยู่บ่บะ
เฮ้ย
อ่า
ระวังโอ้
โอ้ย
ได้อยู่บ
โอ้ย
่
อืมเสียตับเลยนะ
หายใจใหญ่แท้
เจ้าก็ยับออกอีกแน่หน่อยหนึ่งกับโตเจ้ามัน
อืม
มึงแน่มดน่ะมันสิกัดมือเจ้าแล้วน่ะสูตรเก่าสูตรเดิมพี่น้องเอ้ย
จังบ่
ระวังถึงมือเด้อ
สูตรมากเพื่อนนี่นะ
โอ้ย
อืม
อ้าหมดครบเฮาเบิดแล้ว
มาออกแล้วสิเอาลูกกุญแจใช้มาล็อกบัตรสบงเพนะ
ซื้อไหมลูกสิบพันหนึ่ง
เจอไหมเจอไหมลูกสิบพันหนึ่ง
สิบเทื่อก็แสนหนึ่งเอาเบิ่งเพิ่น
อ่าสิบเทื่อกับแสนหนึ่งได้แล้วนางเอ้ย
อืมเริ่มเรื่อยๆแม่ค้าจึงได้ขายดีอืม
เออ
ได้บ่โอ้มันก็แน่นของมันเด้อพี่น้อง้
โอ
อืม
โอ้
โอ
โอ
สำ
้
้เก่งเก่ง
เร็จเลย
โห
เก่งทิมเลย
อันนี้ก็อันนี้ก็เพพ่อนี่แหละ
ได้ซื้อใหม่คือกันนะบัดนี้
มันมันต้องซื้อมาเบิดชุดได้บ่เนี่ยผลไปบ่ได้น่ะอันน่ะตะปูก็ออกบ่ได้
โหดโหดโหดแห้งอันนี้
โอ้ย
เรียบร้อย
เอาออกบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ว่าใช้งานได้อยู่บ่จักล่ะ
เรียบร้อย
เอ๊ะ
ป้าจะอยากถิ่มแล้วดิ
เนาะ
บ่ได้แล้ว
ฮะ
อืม
เออเฮาทุบบักแฮงๆหนึ่ง
อืมพิการแน่นอน
บ่ได้แล้วมัน
มั่นใจเลยเด้
<laughs> ดีแต่มือบ่พิการนำเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาโอ้ก็ดีนะลืมซะเพิ่นลงเอามาล็อกด้วยว่าลงนั่งลงเอาลืมบ่ชัก
โอ้ย
คือว่านะบ่คอยว่าคือว่าบีบไว้แท้ก่อนว่าออกมาแบบอัดปุ๊บบัดคือว่าแต๊บบัดเดียว
เอาบัดนี้ ระวังตกได้ดาวใน
อ้าว
วัยรุ่นใจร้อน
เพื่อนเจ้า
พัง
เนาะ
น่ะเนี่ย
พังพังบะนี่มาพังข่าวดี เพิ่นสิบอกข่าวดีมื้อนี้
หลังจากข่าวไล่ไปแล้วติ อ้าวข่าวไล่แล้วทุบเพื่อนเด้แล้วทุบประเจวะ
อย่าถิ่มบ่นะกะ
เออ
ถิ่มบ่บัดนี้
ป๊าถิ่มทั้งลูกถิ่มทั้งหมา
เบิดคุณเบิดนามเลยเด้
ถิ่มเบิดทั้งลูกทั้งแม่บาดนี่
เบิดคุณประโยชน์อะโยนถิ่มโลดเนาะ
ถือว่าเบิดประโยชน์เลยนะตัวนี้นะเนาะ
อา
บัดนี้ไปซื้อเอาคือตัวเอื้อยเว้าเด้อคันบ่มีแม่นั่นก็คือบ่ต้องเอาเด้อ
เอาตัวอันเสียบกุญแจคาด้วยล่ะเนาะเอาออกมามันสั่งฮู้ได้ว่า
แม่ จังบ่ลืมตัวน่ะ
แม่นอันนี้มัน
ต้องได้ซื้อมาใส่ใหม่อีกอันนี้น่ะบ่ได้แบบนี้
อืม
อืมจังหน่อยว่า
เดี๋ยวเอื้อยซื้อเข้ามาให้ก็ได้ซื้อมาเป็นชุดเลยน่ะ
เอาหน่วยน้อยหรือหน่วยใหญ่
ก็ได้ก็ได้
ตัวใดก็ได้
บ่ต้องเอาหน่วยใหญ่ดอกเรือนก็ร้างบ่แรงเลยน่ะ
อ่าหน่วยธรรมดาเด้หน่วยพอดีรุ่นกลาง
เออหน่วยน้อย เออ
อืม
บ่ได้ลืมโทรศัพท์อีกทางใดบัดนี้
เด้เราก็
อ่ะบัดนี้ทางน้องใบเตยเพิ่นสิมาแจ้งข่าวดีพี่น้องเอ้ยหาบ่ฮู้หยังยัง
อืม
ที่โทร
บ่ฮู้หยังได้ว่าข่าวดี
จักเราสิรับหรือบ่
อืม
เออบ่แจ้งข่าวดีหยังจะจะบอกเบิ่งเบิ่งก่อนดูว่าแจ้งข่าวดีหยัง
คือว่าโทรเมื่อว่ามีข่าวดีเด้อมาเด้อสิ
อืม
แต่สิฟัง
เว้าให้ฟังว่าติ
สิเคียงกันก็ได้
อ๋อ
ข่าวดีหยังอันนี้น่ะ
อืม
จักแม่นหยัง
ฟังเสียงก่อนเด้อ
หลักฐานอยู่ในโทรศัพท์
ผู้รุ่นก็รุ่นอยู่เดี๋ยวนี้
ข่าวดีเด้
อืม
ข่าวดีจะข่าวดีหยังน้องเพิ่นว่า
อ๋อ
โอ้
ถ้าเพิ่นมีข่าวดีแล้วกวนเอื้อยๆแต่เลิกพู้นหรอก
โทรเมื่อตั้งแต่ยังบ่ทันแจ้งเนาะ
แต่
โอ้
ห้าโมงเช้าอืม
ย
บ่ได้ยิน
อ๋ออย่าบ่ได้ยินเอาลงมาใกล้ๆ
แม่เปลี่ยนเฟซใหม่เตย เฟซนั้นเป็นหยังบ่รู้
โอ้
เออบ่เป็นหยังดอก แม่บ่ได้ร้ายปานนั้น เพียงแต่ว่าแม่บ่อยากให้ลูกเว้าอีก โอเค แม่ยกโทษให้
อืม
ยังหาก็สมัครเฟซแล้วกำลังสิไปซักผ้ายาย
อืม
แม่ก็ขอโทษอีหล่านำเด้อ แม่ใจร้อน
อืม
บอกเอื้อยเอื้อยเพิ่นแหน่เด้อ แม่ขอโทษ แม่ใจร้อนเกินไป
อืม
จ้า ขอบใจหลายๆเด้อ เดี๋ยวแม่ไปซักผ้ายายก่อนเด้อ เออ เดี๋ยวแม่มีแม่ส่งไปหา
อืม
โอเค ถ้าเอื้อยเอื้อยมากะแชตมาหาแม่ก่อนก็ได้
เฮาว่าอันนั้น
อ้ายนิว อ้ายผัดไทย บอกเพิ่นแหน่แม่เปลี่ยนเฟซใหม่แล้ว เอื้อยเอื้อยเพิ่นอยาก add มาก็ add มา
อื
อืม
ม
เวลาตะกี้นี่แม่นี่อาจสิแบบว่าสิคุยกับลูกอิหยังก็มีแต่ปฏิเสธว่าบ่มีเวลาคุยแม่นบ่
แต่เฮาก็เลยว่าว่าเรื่องเงินเรา
แม่น
อ๋อ
บ่เป็นหยังก็ได้
อาๆๆ
บัดมีจั่งอันนั้นก็ได้เราบ่
บัดนี้อะ
เออ
อืม
สั่งให้
แบบนี้เราโทรเราแชตไปหว่างห้นึ่งหั้น
โอ
อืมแต่หายังบ่ทันได้โทรบ่อีหล่ะ
ยัง
เออมีแต่เพิ่นส่งข้อความมาเพิ่นส่งมาตอนใดนี่น่ะ
อ๋อ มีแต่ส่งข้อความเสียง
หว่างหนึ่งนี่
โอ
อืม้ วาง
เรากำลัง
ส่งมาก่อนก่อนชุเอื้อยสิมานี่บ่
สิลงไปหั้นนั่นหั้นแหละเรากำลังสิไปอั่นเรือนหมู่ พัดติ่งมาแล้วก็บ่ได้ไปแล้วเราว่า
อืม
เพิ่นเบิ่งคลิปทางเอื้อยบ่เมื่อวานนี่นะ
อยู่ละ จักแล้วยังบ่ได้ถาม
ย้าน
น่าจะเบิ่ง
ย้านเพิ่นเบิ่งคลิปทางสาวมุกสาวนวลหั้นแหละพี่น้องเนาะเมื่อ
อ่า
เพราะว่า
เพราะ
วานนี้
เพิ่นอาจสิได้ยินนำคลิปติ
ว่าเมื่อวานนี้เราก็เว้าเกี่ยวกับแม่เพิ่นเนาะ
แม่น
อืม
อืมก็ถือว่าเราฟังแล้วเราอาจสิไปคิดพิจารณาเบิ่งแล้วเราสั่งอ่าอัดข้อความเสียงมาขอโทษลูกแล้วก็ขอโทษทุกๆคนเนาะ
เราว่า แม่นเฟซเรามีปัญหาแล้วเราตั้งเฟซ
แม่น
แม่น
ใหม่บ่อีหล่ะ
อืม
ตั้งเฟซใหม่บ่แอดมาหาเจ้าน่ะ
เฟซใหม่
โอ้เฟซเก่าคือแม่นใช้บ่ได้แล้ว
เฮ็ดไหมตัวนี้เนาะ
ใช้บ่ได้แล้วเลย
อืม
ดึกถิ้มไปเลย
ตั้งใหม่
เราคือเปลี่ยนเฟซใหม่เรื่อยๆ
<laughs>
อืม
เนาะแม่เจ้าเนาะ
อัน
เปลี่ยนเรื่อยๆเราค่ะ
เออเปลี่ยนเรื่อยๆ
อืม
ขนาดแม่เฒ่าสอนเรายังว่าว่าเราเปลี่ยนเรื่อยๆ
โอ้อันนี้อันนี้แม่อัดเสียงมาถือว่าข่าวดีของน้องใบเตยบ่
อืม
เบิดเลย
ข่าวดีก็คือ
เบิดซุคนเลย เราเราส่งมาให้นี่ แต่ว่าบอกให้เอื้อยนะเบิดซุคนเลยเรา
อ๋อ
ที่แรกน่ะคือแบบว่า
ขอโทษนะ
อ๋อ
แม่เรานั่นบล็อกว่าซั่นซะบล็อกน้องใบเตย
บล็อกเฟซน้องใบเตย
แม่นติดต่อบ่ได้แต่เมื่อวานนี่น่ะก็เลยเฮ็ดคลิปให้ทางแม่นี่
อืม
เฮาว่าแล้วนะ
เปิดบล็อก
อืม
อืม
หัวใจมันร้อนบ่มีละคนสิมานี่เฮาว่ามีแล้วคนสิแชตมาก็แม่นอีหลีเฮาว่า
มีเส้นอีกเว้ย
เฮา
เบิ่
<laughs>
ก็เลยอันนั้น
งดวงให้เอื้อยนี่กว่าซั่น
<laughs> โอ้ยบ่ได้
ฮะฮ้วย
<laughs> เฮาเบิ่งบ่เป็น
แล้วนวลแม่งเอาคักว่านี่
เจ้าไปซี้โลดเจ้าเบิ่งให้คนน่ะดีบ่ดีเว้าดีไว้ก่อนโลดเอ้ยสิบ่
อืม
อ้าวพอเพิ่นบ่ด่าเด้โอ้
อืมอย่าไปเว้าเรื่องอันต้นบุรีเขาฟังได้ติ
แล้ว เออเจ้าสิหั้งสิมีเด้อเอ้อนวลเด้อมื้อหน้าเด้อว่า
อืม
อืม
สิ
อืมอันนี้น่ะถือว่าหากแต่ว่าทั้งแม่น่ะว่าว่าคำทั้งเอื้อยมาน่ะเพิ่นให้แชตหาเพิ่นบ่
โย่ ธรรมดาได้บ่
แม่นหรือว่าบ่แชตก็โทรก็ได้
แล้ว
อืม
แล้วเพิ่นอยากให้โทรแล้วเพิ่นมีเวียกสิคุยนำบ่หรือว่าจั่งใด
บ่รู้
แม่เจ้าบ่ได้ยากเวียกแล้วบ่
อ๋อ เพิ่นบ่ยากเวียกบ่ตอนนี้
จักมันยัง ยัง
แต่เก่าคือว่ายากเวียกตลอดเด้อเอื้อยบ่อยากรบกวนแล้วของมันแบบว่าเออ
อืม อ้าว
อย่าเพิ่นยากเวียกยากงานเพิ่นเนาะ
เอ้ายังได้บัดนี้ อา
ไผแชตมานั่นน่ะ
อืม
เจ้าคืนดีกับแม่ก็ดีใจนำ
แม่นปรับความ
อืม
อา
เข้าใจกันแล้วเนาะคือเมื่อวานนี้ก็
แม่น
ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วงมาอยู่พี่น้องเนาะกับ
เป็นจั่งใดโทรบ่
แม่บ่
เพราะว่าน้องเพิ่นบ่อยู่ผู้เดียวว่าโทรหาแม่แม่บ่ค่อยรับเนาะ
อันนี้นะมันแม่นเฟซไผเฟซแม่เจ้าว่าหรือว่าแนวใดแน่
โดยโดยแม่นแล้วรับโลด
แบบว่าเอื้อยได้ยินข่าวแบบนี้แล้วก็ดีใจนำเจ้าได้
ว่า อืม
แม่น
แบบทักโอ้ลมเข้าใจกันกับแม่แล้วก็ได้
ปรับความเข้าใจกันแล้วเนาะก็มีแต่ว่าต่างคนก็ต่างใจเย็นลงอีหล่าก็เวลาเว้าหยังก็มีสติขึ้นเด้อบัดนี้เด้อ
จ้ะ
อ่าพ่อแม่บ่ให้เว้าได้แบบนั้นน่ะ
อืม
คือเอื้อยเว้าหั้นแหละ
มีแต่ก่อนคันสิเว้าหยังก็คิดก่อนเนาะ
อืม
อืม
ว่ามันสมควรอยู่บ่
เพราะว่าเพิ่นเป็นแม่เราว่าซั่นซะ
แม่น
แม่นเพิ่นเว้าเราได้หากแต่เรานั่น
บ่มีสิทธิ์เว้าเพิ่นได้บ่
ก่อนสิเว้าเพิ่นน่ะต้องคิดเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นแม่
อา
แม่น
อืมเพราะว่าแม่เรานี่เพิ่นเลี้ยงเราได้ถึงใหญ่แม่นบ่ล่ะ อืม อ้าวเว้าเนาะ
เออ
แม่เลี้ยงเฮาใหญ่บัดบัดเฮาน่ะเลี้ยงแม่บ่ได้ใหญ่ได
ได้เว้าอันนี้เห็น ทำท่าแบบบ่นั่นแท้นะน้องใบเตย
แม่นบ่ล่ะ
อันนี้แม่บ่ได้เลี้ยงเราเด้
เออ
เออก็แม่นอยู่หักแต่ว่าเพิ่นให้เพิ่นให้กำเนิด
เออผู้ให้กำเนิดนั่น
แม่นอยู่
อืม
แหละ
เออเราเป็นห่วง
โดย
ดีแล้วจังได้เฮือนใหม่เนาะเตย
ฮักก็ดีได้จังได้เฮือนใหม่เนาะนะ
<laughs>
ยังให้มันฮักอยู่ตอนนี้
จั่งใดก็คือเว้าหั้นแหละใจเย็นเว้าหยังโอ้ลมกับแม่ก็
อืม
อืม
ใจเย็น
อืม
อ่าถือว่าก็ข่าวดีสำหรับเราคือกันเนาะเมื่อวานนี้ก็
แม่
แม่น
คิดกลุ้มใจอยู่พี่น้องเนาะทางเพิ่นติดต่อแม่บ่ได้เนาะบัดนี้อีกอย่างก็น้องก็คือว่าหั้นแหละ
อืม ทางแม่ก็แชตมาแล้วเนาะ
อ่าความหวังของเพิ่นเนาะก็คือแม่กับอ้ายหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมีกันส่ำนี้
อืม เนาะไปเอากุญแจออก
เป็นจั่งใดความรู้สึกแม่ทักมาหาฮะ
ก็ดีใจหลาย
ดีใจ
อืม
อืม
เดี๋ยวเจ้าได้ขอโทษแม่แล้วบ่
ขอโทษแล้ว แล้วว่าบ่เป็นหยัง
อืม
แม่
อืม
ต่างคนก็
ใจร้อนเองเลาว่าแบบนี้
ต่างคนต่างขอโทษกัน
ต่างคนก็ต่างขอโทษกันเนาะเราก็ยอมรับผิดเราก็ว่าเราใจร้อนเราว่าเนาะที่เฮ็ด
เออ
อืมๆ
แบบนั้นหั้นนะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังก็มีแต่ว่า
อืม
ต่อไปก็บ่อยากให้เป็นอีกเนาะเพราะว่าทั้งอ่า นี่แหละทั้งลูกก็มีแต่แม่ ความพลัดพรากมานี่ก็จักว่าจักปีเนาะตามหาแม่นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โย
พอรู้แล้วก็บ่อยากให้เป็นแนวนี้ซะเนาะก็ให้มีแต่
บัดพอได้เจอกันแล้วเนาะ นี่ มีแต่
ฮัก
อันความ
ความฮัก
แพง
รักความ
แพง
กัน
แพงเนาะความเป็นห่วงซะอีกอย่างน้องเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวหั้นนะพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็เป็นห่วงอยู่เนาะ
ถ้าเว้า
ตามหาแม่มาจักปีแต่เพื่อสิพ้อนี่นะ
หลายหลายแล้วเนาะ
โดนบ่
หลายแล้ว
สิบปลายปีอยู่
อืม
บ่มีเงินมีคำให้ลูกก็ยังดีแบบว่าต่อเติม
เราอะไรเบิ่งแต่ อ้ายเราเกิด
ให้ความอบอุ่นก็โอเคคือว่านะ
เราเกิดแล้วเราไป
อืม
อืมตอนนี้เพิ่นว่าตัวสิบสี่ปีแล้วเนาะ
อืม
สี่ปี
ถือว่าห่างกันสิบกว่าปีอยู่เด้พี่น้อย พอตามหาแม่เจอบัดคือสิแล้วนี่เนาะ แม่ก็ตอนแรกแม่ก็ว่าบ่อยากรับมีแต่ว่าบ่ว่างแม่นบ่
แม่น
แต่ตอนนี้เพิ่นก็ อาจสิแบบว่าเบิ่งคลิปเบิ่งหยังน่ะอาจจะมาคิดพิจารณาเบิ่งอีกทีหนึ่งแหละ แม่จึงได้อัดเสียงมาขอโทษลูกพี่น้องเอ้ย ข่าวดีสำหรับอันน้องใบเตยเด้นี่เนาะ
เบิดทั้งเอื้อยเลย ทั้งเอื้อยทั้งอ้าย
เออ
อืม
คือเอื้อยเว้าหั้นแหละบัดนี้หามีแต่ว่าอันนั้นเอื้อยบ่ได้ขอหยังเจ้าหลายมีแต่ว่าพยายามเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เป็นเด้อ
โดย
ฝึกตัวเอง ใจบ่เอื้อยเว้าน่ะ
โดย
เฮ็ดกินแบบใดมันสิแซ่บติ
ต้องยืนด้วยตัวเองให้มันได้
อ่า
อืม
แนวกินนี่ก็ต้องคันคือว่าเฮ็ดบ่เป็นแล้วก็เอาอันดับแรกก็ทอดไข่น้ำมันเอื้อยก็ซื้อมาให้แหละหม้อก็มีอยู่แล้วว่าหม้อน่ะ ถ้าบ่มีก็ซื้อมาให้มีอยู่บ่
หนึ่ง
มีบ่หม้อกระทะน่ะ
หนึ่งใช้ข่าวนะ
มีอยู่
บ่มีว่าสิ
มี <laughs>
อ้าว <laughs>
หม้อหม้อแกงน่ะมีอยู่บ่หม้อแกงหม้ออันนี้น่ะ
หม้อแกงถ้วยบวงมีอยู่บ่ล่ะ
มีอยู่
ทอดไข่ได้อยู่เนาะ
ทอดเป็นบ่ทอดไข่ว่าได้เป็นแต่ต้มมีมาม่า
เป็นอยู่
บ่เป็นก็ต้องให้เป็นเนาะเพราะว่าอันน่ะนี่ก็อยากให้เจ้าฝึกเฮ็ดกินเองเด้อล่ะเด้อ
เดี๋ยวมาถามอะไรเรากินแต่มาม่า
อ่า หน้า
อืม
ไข่สิเป็นอึ่งหั้นน่ะกินแต่มาม่า
อืม
บ่ เอฟ ซี อันเพิ่นโทรมาส่วนตัวเนาะน้องใบเตยเป็นไปบ่ได้ดอกบ่กินข้าวอ่ะเบิ่งตนโตคืออ้วนอุซุยอยู่
อืม
บ่สาวนวลแบบแม่นอยู่ว่าเราบ่กินข้าวเราไปกินแนวอื่นแทน
แม่นกิน
เออ
สินะ
มี่กินหยังเนาะ
กินนมกินหยังเนาะเออ
เออ เราไปกินแนวอื่นแทน
มันก็อ้วน
บ่เฮากินมีเฮาอยากอันนั้นอยู่แล้วกระตูหั้นน่ะ
นะ แม่น
อืม
แต่ว่าเบิ่ง
อุซุยแบบนี้แหละ
คนขี้ดีอยู่ดี
จะเบิ่งรูปแม่เราเด้อแต่รูปเรายังสลิก
เออ
อืม
สาวแบบน้องใบเตยเป๊ะเลยแม่เราฮะ
คือกันเลยเนาะ
บ่
คือกัน
อืม
ตรงเป๊ะได้บ่ส่ำ
คักคักแม่น
อืม
ฝาแฝดบ่
สัมภาแผะ
อืมหน้าตาคือกันบ่ล่ะ
อืมเอาๆเนาะก็ดีมุกดีใจนำ
อ่า
อืม
หั้นแหละเนาะถือว่าตอนนี้ก็บ่มีหยังน่าห่วงแล้วตอนนี้เนาะมีแต่คือว่าแหละตั้งมุกตั้งใจบัดนี้เด้อปรับเปลี่ยนตัวเองบ่เฮ็ดนิสัยคือเก่าเวลาเอื้อยอ้ายมาก็ฟังคำแนะนำเวลาเพิ่นบอกตัวใดมันดีก็เอาไปปรับปรุงตัวเองตัวใดมันบ่ดีแล้วก็ฟังแล้วก็ถิ้มไป
อนาคต อืม
เด้อเตะถิ้มพู้น
บ่แม่น
<laughs> ตัวใดมันบ่ดี
บ่แม่นได้ว่าสิอันเข้าไปป่าน้ำเลยก็สิหม่นน้ำเนาะเออต้องพังคือเว้าหั้นแหละ
แม่น อืม
ฟังเวลาเพิ่นบอกเพิ่นหยังให้เนาะ
คือคบหมู่ก็คือกันกับเบิ่งเอาหั้นแหละแนวใดมันดีก็ไปแนวใดมันบ่ดีก็ว่าเบิ่งบ่เป็นตาแล้วก็อย่า
คบหมู่คบพวกเนาะ
ถอย
เลิกเลิกคบเนาะ
กลางค่ำกลางคืนนี่ก็บ่ว่าดอกเลิกคบก็มีแต่ว่ามันบ่นะเราก็บ่ไปตามเขาซะ
อืม
บ่มีแต่ว่าคันบ่ดีก็หมู่มาชวนมาหยังเราก็บ่ไปจั่งซี้นะมีแต่เออบ่ไปแล้ว
กลางค่ำคืนนี่ก็ อืมค่ำคืนนี่ก็เอื้อยบ่อยากให้เจ้าไปแล้วเลิกดื่นเที่ยงคืนมานี่เด้อ
ทำนามเฮาเป็นแม่ยิงเนาะอีกอย่างก็อยู่ผู้เดียวอีก
แม่น แบบมาถามเท่าใดมีแต่ไปเรือนหมู่เราบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่เอาแล้วเอื้อยบ่อยากได้ยินแล้วบัดนี้
แบบอีกอย่างแถวนี้มันก็อยากเปรี้ยวแน่เนาะ
แม่น
อืม
มีแต่ค่ำมาแล้วคันไปเล่นน่ะเล็กน้อยแปดเก้าโมงแล้วให้มาบัดนี้เด้ออีหล่าเด้อ
เมื่อคืนนี้อันนั้นซื่อๆหมู่ชวนไปซื่อๆซึ่งในใจก็บ่อยากไปในใจ
เออก็อย่าบัดนี้หั้นรอบนี้หั้นบ่อยากให้เป็นเด้อบัดนี้เด้อตั้งมุกตั้งใจใหม่บัดนี้
เพราะว่าเราต้องคิดใส่อนาคตข้างหน้าเราเนาะ
อืม
ว่าเราสิเฮ็ดแบบใดกับอนาคตเราหั้นนะถ้าไปนำหมู่บัดที่หมู่ชวนเฮ็ดไปแนวบ่ดีบัดเสียอนาคตได้หลาย
เออ
เพราะว่าเราบ่รู้เลยใจหมู่เรามันเป็นแบบใดเนาะจักหมู่สิเฮ็ดแบบใด
มี เอฟซีก็ คอมเมนต์มาอยู่พี่น้องเนาะค่าอันพี่น้องยูทูบเบอร์เข้ามาเนาะแล้วก็
อืม โดย
อันนี้แหละพี่น้องเนาะทางสาวมุกดาทางสาวนวลแบบผู้หญิงเนาะแบบเข้ามาคุยในหยังนำน้องเนี่ยก็รู้สึกว่าตอนนี้น้องเพิ่นก็เริ่มโอเคขึ้นแล้วว่าใครกว่าตอนทำอิฐเนาะทำอิฐนี่แบบ
โดย อืมเหงาแม่นบ่
ถามสิบได้คำหนึ่ง
อ
อ๋อ
เนาะตอนนั้นแม่นบ่
ืม
อือบ่บ่บ่ค่อยปากปานใดเด้
ห่านเด้เดี๋ยวนี้นั่นจนเอื้อยจนสิคร้านปากนำเดี๋ยวนี้เนาะ
อ่าอัน
ก็ถือว่าเว้าเก่งขึ้น
<laughs> แม่นเว้า
ยัง
เป็นจั่งใด
เก่ง
คำหนึ่งที่น้องเพิ่นยังหัดบ่เป็นเดี๋ยวนี้
แต่กี้น่ะ
อันใด
เป็นหยัง
คำว่าโดย
เออ
อ๋อ
เอาเว้ามึงดูให้เอื้อยอยากฟัง
ได้อยู่บ่
ฮะ
<laughs>
มีแต่อื้ออื้อ
อ๋อมันก็ต้องเว้าโดยเนาะ
เอาโดยมึงดูจะคำหนึ่งอ่ะ
โดย
อืม
ฮะ
เว้าดังๆเลย
อิหยังก็ บ่ได้ยินนี่
โดย
เออ
เออ
อันน่ะผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งคลิปเนาะเมื่อวานนี่
ก็ว่าเป็นอยู่เนาะ
เออ
อืม
อ่าแต่ก่อนเจ้าอวยพรแม่นบ่เจ้าก็เว้าอยู่ค่ะแต่เจ้าเว้าบ่เก่งเนาะ
อืม
อืม
โดย
แต่พอเพิ่นเบิ่งเจ้าอันน่ะคลิปเมื่อวานนี่เพิ่นก็เออชมเพิ่นก็ว่า
โอเคแม่นบ่
เออน้องเพิ่นก็เว้าแบบ
เออผ่าน
เออเริ่มนิ่มนวลขึ้นแล้วเด้เนาะแล้วก็แบบว่าเริ่มรู้จักคำเว้าคำจาเนาะก็จั่งซี้แหละอีหล่าเอ้ย
โดย อืม
อืมให้มีหางเสียง
มันก็มีอ่าคนชมเนาะ
เออแม่น
เราก็พัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาคำเว้าแล้วก็มารยาทเราดีเพิ่นก็ชม
แต่ว่าเมื่อก่อนน้องอาจสิบ่ได้อยู่นำหมู่แบบว่าหลายๆ
อ่า
อืม
คนหั้นนะ
แม่นกับหนึ่งมาก็น้องเพิ่นก็ส่ำว่าโตผู้เดียวแหละเนาะขาดอบรมแล้วก็ขาดพ่อขาดแม่ขาดความอบอุ่นมันก็คำเว้าคำจามันสิเป็นคนแข็งกระด้าง
อืม อืมแม่น
อ่ามันก็สิไปอีกแบบหนึ่งนะพี่น้องเนาะมัน
ก็สิบ่อ่อนบ่โยนเนาะ
แม่นมันก็ต่างกันแต่ว่านี่ก็น้องเพิ่นก็ปรับเปลี่ยนดีขึ้นหลาย
อืม หากแต่ตอนนี้เป็นนี่ได้ค่ะพอเอื้อยมาถือว่าคำพูดคำจาอ่อนโยนขึ้นฮะพูดมีการห่างขอกห่างเสียงได้เดี๋ยวนี้ได้เริ่มได้ได้เออใบเตยว่าจบบ่จบจักเทื่อว่ะ
<laughs> ดีขึ้นหลายเนาะ เออ เอาๆถ้าจั่งใดก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เด้อล่ะเด้อเนาะเอาก็มีแต่ว่าให้รักให้
โดย
ดีใจนำ
แพงกันบัดนี้เด้อโดยแม่ลูกเมียก็คอยโอ้คอยลมกันบัดนี้เนาะ
อืม แม่น
โดยเอามีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ทางเอื้อยก็สิได้ปิดคลิปก่อนถือว่าหลายนาทีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าก็ดีใจนำน้องเพิ่นอ่ะสบายดีอีหล่ะ
และสบายดี
โดยสำบายดี
เอาโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะก็ดีมุกดีใจเนาะทางแม่น้องใบเตยเพิ่นก็ได้แอดมาหรือว่าติดต่อมาหาทางน้องใบเตยแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ถือว่าปรับความเข้าใจกันแล้วพี่น้องเอ้ยเอาจังจังใดก็ขอมกขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจให้บ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบเจอกันในคลิปหน้าสบายดี